สงครามไอจีเราได้เห็น
อ๋อที่มีข่าวกับน้องนาวเหรอครับ
อืมเป็นไงคะ
จริงๆผมว่าเขาไม่ผิดหรอกมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวแต่ว่ามาแสดงสิทธิ์ผิดที่เขาว่าครับ
แต่เหมือนเขามาลากเราเข้าไปเกี่ยวในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
แอคแท็กเราเข้าไปด้วย
ผมไม่ได้อ่านเลยนะ ก็คือมีคนมาเล่าให้ผมฟังครับแต่ส่วนตัวก็ไม่เป็นไรหรอกครับเป็นสีสันก็คงดูละครแล้วอินอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีให้กำลังใจน้องไหมคะเห็นเราเองก็
น้องนาวเหรอครับน้องนาวส่วนมากให้กำลังใจผมมากกว่าพี่ไม่อย่าคิดมากนะอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดอะไรเลย
เออมัน
ถ้อยคำบางทีมันดูรุนแรง
อืม
ที่เขา
อะไรอะพี่ผมไม่ได้อ่านเลยนะ
เหมือนเขาพูดประมาณว่าแบบเราอ่ะ
แต่เขา
สวมเขาให้พี่
เหมือนสมข่าว
ผสมเขาไว้เหรอ
แล้วมาคบกับเราแทนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ จริงๆไม่อยากให้มองแค่ด้านเดียวนะครับมองในหลายด้านก็ได้ เราเป็นพี่น้องที่สนิทก็เป็นไปได้ครับจริงๆแล้วครับ
กลัวพี่นิวเข้าใจผิดไหมคะ
ไม่กลัวฮะคือส่วนตัวเรารู้จักกันอยู่แล้วครับผม
อืมพี่นิวเคยมาหาที่กองถ่ายได้
มาก็เจอกันครับมานั่งกินข้าวด้วยกันครับ
พี่นิวเคยถามเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่เคยครับผมดูเขาเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสนะฮะ
แล้วพอมีเรื่องนี้ได้คุยกับพี่นิวบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยครับมีส่วนมากคุยผ่านน้องนาวครับผมก็ฝากบอกว่า ก็ฝากอธิบายให้พี่นิวฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่น้องก็ไม่ได้ดูซีเรียสหรือนอยอะไร
ไม่เลยไม่เลยครับไม่มีเลยครับ
อืมจะแบบว่าอยากโทรไปเคลียร์กับพี่นิวจะได้ไม่มีปัญหาคาราคาซังไหมอืม
ไม่ขนาดนั้นผมว่าครับเป็นเรื่องปกติ
อืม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 
จะเอาเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบว่ามาเคลียร์ให้มันจบๆไป
ไม่ครับไม่เป็นไรครับเขาก็เงียบไปแล้วพอเราไม่ตอบเขาก็เงียบไปครับ
อืมสำหรับนาวตอนนี้จิตใจดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับน้องนาวเขาไม่ได้คิดมากอยู่แล้วครับ
อืม
อืมครับ
ต่อไปนี้จะยังกล้าลงรูปคู่กันอยู่ไหมเอ่ย
ลงเมื่อวานเขายังไลน์มาถามอยู่เลยว่าพี่ไม้เรายังลงรูปคู่กันได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะได้ก็ได้อยู่แล้วฮะได้เสมอ
เออเออ แสดงว่าเขาก็กลัวอยู่ในระดับหนึ่งว่าจะโดนว่าอีก
ใช่เขาก็กลัวเราคิดมากด้วย
อืมอืม
เขากลัวกันลบเราด้วย
ครับผม
อืมแต่เราก็อนุญาตใช่ไหม
อนุญาตอุ๊ยเราผู้ชายนะ ได้อยู่แล้ว
เออยังไงก็ได้เนาะ
ครับ
ตอบสั้นเนาะ
ฮะ
ถึง2 นาทีปะเนี่ย
อ่าตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ
ถามไปเยอะดิ หัวใจยังโล่งอยู่
เออ เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เคยคุยกับสาวนอกวงการอยู่คนนึง
อืมก็คุยกันอยู่แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรครับ
อืม
ตอนนี้ยังคุยอยู่ไหม
ก็ยังคุยอยู่ครับ
ข่าวนี้
ถามเรื่องอื่นดีกว่า
ทำให้น้องเขาถามอะไรเราบ้างไหมคะเรื่องนาวอะไรถามไหม
อะ อะไรนะ ส่วนมากไม่ค่อยได้คุยกันครับไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องพวกนี้ครับเพราะเข้าใจอยู่แล้ว
เออเขาสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมเรายังไงไปว่าเราเป็นมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นแค่ละคร
อืม
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละคนดูเขาอินเราก็โอเคแล้ว
แล้วก็ลงรูปกับน้องเขาสิคะจะได้กลบข่าว
เออแรง
แรง
จะเปิดเออจะเปิดตัวเลยไหมคะ
<laughs> เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนครับ ยังครับก็คุยไปเรื่อยครับ
อืม
น้องเขากลัวไหมคะว่าถ้าเกิดวันหนึงเราดังเปี้ยงขึ้นมาแล้วจะทิ้งเขาอะไร
คือยังไม่ได้แบบคุยกันถึงขนาดขั้นนั้นนะครับก็เพิ่งคุยกันคุยไปเรื่อยครับ
เมื่อไหร่จะขยับตำแหน่งนี้สักทีคะ
เออ
ก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ความรู้สึกต้องมีสถานการณ์ที่ ทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย
อะไรที่มันยังไม่รู้สึกคะไหม
ฮะ
แรงอ่ะ
ถามตอบยากกันเนี่ย
เออไม่ได้
อะไรอ่ะผมว่าผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลามากกว่าครับไม่ค่อยมีเวลาได้ศึกษากันฮะ
เขาจะว่าเราไม่ชัดเจน
อืม
ความชัดเจนมันก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
อืม
หนึ่งแหละมันต้อง
โอ้ตาย
ไม่ใช่หนึ่งมันต้องมีเวลาไปอยู่ด้วยกันไงต้องมีเวลาไปใช้ชีวิตไปกินข้าวกันไปอยู่ในหลายๆสถานการณ์อะไรเงี้ยครับ
กลัวคนมองไหมคะ
เขาจะน้อยใจไหมอ่ะ
ไม่ครับคือคุยกันก็บอกอยู่แล้วว่าเราทำงานตรงนี้ฮะตอนนี้เราก็กำลังมีงานเยอะ ครับ
เราตอบกากลัวคนจะมองว่าเอ้ยเป็นดารา
ไม่นะผมเปิดเผยผมไปกินข้าวผมก็ไปกินด้วยกันแต่ว่าก็คุยกันเรื่อยๆครับยังไม่ได้มีอะไรครับ
เขาเข้าใจในสถานะที่เรามอบให้เขาใช่ไหม
เข้าใจครับ
อืม